ทุกคนพอจำได้บ่จ้า นี่คือดอกอีหยังนะคะ นี่คือดอกเอลเดอร์จ้ะพ่อพี่น้อง ที่ออมสินนะคะ ไปเก็บพร้อมกับเห็ดมันปูนะคะ เมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ เพิ่งได้ตัดต่อคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่เก็บมาเสร็จนะคะ ออมสินก็มาล้างนะคะ ทำความสะอาดแล้วก็รอให้มันสะเด็ดน้ำเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเวลาที่รอให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ทุกคนคะ ออมสินก็มาทำกับข้าวกับน้ำนะคะ โดยเอาคะน้ามานะคะ มาผัดกับไอ้เห็ดมันปูที่เฮาไปเก็บมาค่ะ แล้วก็ไปซื้อถั่วงอกมาเนาะค่ะ เพราะว่าออมสินขี้คร้านเพาะ เว้าง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ สำหรับออมสินนะคะ ซื้อกินง่ายกว่าค่ะพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ ออมสินนะคะก็เอามาผัดรวมกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปกินอยู่ที่โรงงาน 1 อาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินบ่ได้ผัดแต่ผักเด้อจ้ะ เดี๋ยวออมสินนะคะก็สิเอาหมูนะคะ ประมาณหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วมาหั่นนะคะ น่าจะสองชิ้นนี่แหละทุกคน สองชิ้นตอนใหญ่ๆนะคะ มาหั่นบางๆนะคะ แล้วก็ใส่ไอ้เบคอนไปนำเนาะ เพราะว่าเบคอนมันเหลือนะพ่อพี่น้อง แนวใดเหลือนะคะ ออมสินก็ประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ออมสินนะคะจะบ่ค่อยกินทิ้งกินขว้างนะคะ แต่ก่อนนี่กินทิ้งกินขว้างคักตอนอยู่เมืองไทยนะคะพ่อพี่น้อง บัดพอมาอยู่นี่เนาะจ้ะ ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน ได้ฮู้ซึ้งถึงราคานะคะ อาหารแต่ละอย่างมันแพงเนาะจ้ะ เฮาก็เลยเอากินให้มันคุ้มนะคะ มื้อต่อมานะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินกับตาหมูนะคะก็พากันมาเบิ่งไอ้เลื่อยตัดไอ้พุ่มไม้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตาหมูบอกว่าวันเกิดฉัน ฉันขอซื้อเลื่อยตัดพุ่มไม้ได้ไหม ฉลาดอีกแล้วนะคะ ตอนแรกตั้งงบให้นางแค่ 60 พาวด์นะคะ ก็เลยว่า อ้าว ในเมื่อนางอยากซื้อนะคะ มันเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำสวนแม่นบ่พี่น้อง ข้อยก็เลย อ้าว ทุ่มทุนสร้างจ้า ให้งบนางไปประมาณ 100 พาวด์นะคะ นางบอกว่า ฉันบ่ซื้อเกินนั้นดอก ฉันซื้อประมาณ 99.9 พาวด์ก็พอ 99.99 พาวด์นะคะ <laughs> ฉลาดอีกแล้วพ่อพี่น้อง ตอนแรกนะคะ นางไปสั่งนะคะ จะไปหาซื้ออยู่ B&Q มันบ่มีเนาะจ้ะเนาะ สินค้าที่นางต้องการเนาะ นางก็เลยไปสั่งอีกร้านหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยต้องรอมื้ออื่นนะคะ ถึงจะไปรับได้ มื้อนี้นะคะ ก็เป็นมื้อถัดมาแล้วนะคะ ออมสินนะคะ ซื้อแตงโมมาค่ะ พอดีนะคะ เห็นเพื่อนบอกว่าถ้าอยากได้แตงโมแดงๆแบบนี้ เฮาไปเบิ่งหม่องหัวมันนะคะ ถ้าหัวมันเล็กๆนะคะ พอผ่าออกมาก็แดงแบบนี้ตามที่หมู่บอกเลยค่ะพ่อพี่น้อง ไปทุกคน ออมสินกำลังเฮ็ดหยังต่อนะคะ ออมสินก็หั่นส้มค่ะ ใส่กับดอกเอลเดอร์นะคะ แล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ออมสินจะเฮ็ดน้ำผึ้งดอกเอลเดอร์นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เฮาจะต้องใส่ส้มไปนำ เฮาจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงเวลาที่รอนะคะ ต้มเนาะ ออมสินก็มาตำแตงนะคะ ใส่ปลาแซลมอนแบบนี้ไปเลยพ่อพี่น้อง กินนะคะ แก้เมื่อยนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ หลังเลิกงานก็มีแต่แนวเฮ็ดตลอดพ่อพี่น้อง ข้อยก็แปลกใจเจ้าของคือกัน ทำไมแต่ละมื้อนี่แทบจะบ่มีเวลาพัก ยุ่งคักพ่อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาทุกคนมาเบิ่งว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ ออมสินทำอะไรบ้างหลังเลิกงานนะคะพ่อพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้นะคะ ออมสินขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ทุกๆคน พ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
กิน